และแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งขุนพลนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จักกันนะครับเขาเป็นขุนพลธาตุไฟสาย damage นั่นเองนะครับชื่อของเขานั่นก็คือบุนเอ๋งนะครับหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งทางภาษาจีนนะครับเรียกว่าเหวินหยางนะครับ สำหรับประวัติของบุนเอ๋งนะครับมีปรากฏอยู่เพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นนะครับในสามก๊กเขาเป็นลูกชายของบุนขิมและได้รับฉายาว่าเป็นเงาของจูล่งนะครับ มีความชำนาญในการใช้ทวนเป็นอาวุธนะซึ่ง ถ้าดูโมเดลในเกมก็เห็นไหมเขาจะถือทวนอยู่หนึ่งเล่มนะครับเล็กๆอ่ะอันนั้นแหละคืออาวุธคู่ใจของเขานะครับ พ่อของเขาเนี่ยบุญขิมนะครับได้ร่วมกับบูคิวเขียมนะครับแข่งข้อต่อสุมาสู แต่สุดท้ายบุญขิมก็พ่ายแพ้ต่อสุมาสูแล้วก็หนีไปสวามิภักดิ์ต่อง่อก๊กนะครับ บุญเอ๋งเห็นดังนั้นจึงได้ตามพ่อไปอยู่ง่อก๊กด้วยและเขาก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นนายพลนะครับหลังจากที่เขาไปอยู่ง่อก๊กกับพ่อนะ ต่อมาบุญเอ๋ง และบิดานะครับได้ร่วมมือกันยกทัพไปตีสุมาสูนะครับ โดยแยกทัพกันไปเหนือกับใต้ บุญเอ๋งบอกพ่อนะครับให้ยกทัพเนี่ยไปทางเหนือส่วนผมเนี่ยจะไปทางใต้เองครับ บุญเอ๋งบอกพ่อไว้ว่าข้าจะรอพ่ออยู่ที่ทางใต้ขอให้ท่านรีบมา จากนั้นบุญเอ๋งก็ไล่ฆ่าฟันทหารของสุมาสูล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ เมื่อบุญเอ๋งเดินทางมาถึงทางใต้นะครับ ก็พบว่าพ่อของเขาเนี่ยบุญขิมยังไม่มา ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเขาหลงทางนะครับพ่อของเขาเนี่ยหลงทางบุญขิมเนี่ยหลงทางนะ ทำให้พ่อลูกไม่ได้พบกันนะตอนนั้นนะครับบุญเอ๋งจึงถูกทหารของสุมาสูและเตงงายนะครับล้อมเอาไว้ ทหารของบุญเอ๋งเนี่ยมีน้อยมาก พอถูกล้อมก็แพ้วิ่งหนีหมดนะครับแตกกระเจิงไปเลยนะ บุญเอ๋งจึงเข้าสู้กับเตงงายนะครับ ผ่านไปห้าสิบเพลงก็ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะบุญเอ๋งจึงถอยหนีและถูกไล่ตามนะครับจนถึงสะพานงักแกเสีย ไอ้วีรกรรมตรงสะพานงักแกเสียนี่แหละครับที่ทำให้ชื่อของบุญเอ๋งเนี่ยเป็นที่จดจำในสามก๊กเป็นอย่างมากนะครับเพราะเขาได้ทำการชักม้ากลับนะ แล้วหันหน้าเข้าตะบันกองทัพสุมาสูที่ไล่ตามมานะครับแล้วก็พร้อมกับร้องตะโกนว่าไอ้พวกทหารหนูไม่กลัวความตายนะครับ จากนั้นเขาก็ใช้อาวุธคู่ใจของเขานะครับทวนเล่มน้อยๆนั่นแหละนะครับสู้กับทหารของสุมาสูนะครับ ทหารของสุมาสูเนี่ยล้มตายหลายร้อยชีวิตมากเลยนะครับเขาเพียงคนเดียวนะสามารถ ปราบกองทัพที่ไล่ตามมาได้นะครับ สุดยอดจริงๆนะจนทหารของสุมาสูเนี่ยต้องยกทัพกลับไปนะครับ บุญเอ๋งจึงตามบุญขิมนะครับลี้ภัยไปอยู่กับง่อก๊กที่เมืองกังตังนะครับ ได้อย่างปลอดภัย หลังจากวันนั้นชื่อของบุนเอ๋งก็หายไปดื้อๆนะครับจากหน้าประวัติศาสตร์นะครับคือไม่มีการกล่าวถึงแต่อย่างใดเลยนะหลังจากที่เขา ลี้ภัยไปอยู่กับพ่อของเขานะครับ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของบุนเอ๋งนะครับหรือชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเหวินหยางนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของ skill และ status คร่าวๆกันนะ สำหรับ ขุนพลตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นขุนพลกาชาตัวแรกที่เข้ามาสร้างความฮือฮาให้กับเกมเป็นอย่างมากนะครับด้วยความที่ ในช่วงนั้นเกมอยู่ในช่วงของการอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับแล้วไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะทำการสร้างขุนพลตัวตัวใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็พอปรากฏเขาปรากฏกายขึ้นมาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นขุนพลที่ฮิตติดลมบนมากนะครับเพราะว่าจะเกิดการเปรียบเทียบกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับเอาไปเปรียบกับลิโป้บ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับถือเป็นขุนพลคู่ใจของใครหลายๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะสาย damage นะแล้วยิ่งเขามี skill จิตนะครับ เป็น skill เก็บเวลซึ่งเป็น skill ใหม่เลยนะครับที่ทางไต้หวันคิดค้นขึ้นมานะ skill เนี้ยก็เป็นกระบี่ไฟบินสามเป้านั่นเองทำให้เราเก็บเวลได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ skill หลักๆของเขาก็จะมีมังกรอัคคีนะครับหมัดอัคคีอัญเชิญหงส์นั่นเอง ซึ่ง skill หลักๆที่ได้ใช้จริงๆก็คือมังกรอัคคีนะครับความแรงไม่ต้องพูดถึงเลยนะ แล้วยังมาพร้อมกับ damage เริ่มต้นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเมื่อจุติสองแล้วนะ ถือว่าเป็นขุนพลระดับ top เลยนะครับถ้า damage หนึ่งร้อยห้าสิบ up นะครับ แล้วมาด้วยค่าป้องกันแล้วก็ค่าความไวที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับทำให้เป็นขุนพลที่ ฮิตติดลมบนได้ง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานกันคร่าวๆกันนะครับสำหรับ เหวินหยางนะ ถ้าเราเป็นผู้เล่นธาตุไฟนะครับแล้วก็ใช้คู่กับเหวินหยางเนี่ยผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบ คือมันได้รับความสะใจนะเวลาเรากระโดดไป combo มังกรอัคคีพร้อมกันนะครับมันสะใจจริงๆนะยิ่งกระโดด combo ใส่ธาตุลมอย่างเงี้ยโอ้โหเห็น damage ลอยนะครับขึ้นมาแล้วแบบภูมิใจอ่ะฉันทำได้อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับข้อดีของเหวินหยางเลยนะครับคือมันสามารถใช้ลงด่านลงประลองลงกิจกรรมชิงธงอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหอนกยูงนะครับประลองลอยฟ้าอะไรลงได้หมดเลยนะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้ถึงดีมากนะครับแล้วก็ status เนี่ยสวยนะครับ skill ตอบโจทย์การใช้งานเพราะว่ามี skill เก็บเวลเข้ามานั่นเองนะครับทำให้การเก็บเวลนี่เป็นเรื่องง่ายมากนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันดูเทอะทะนะครับโมเดลเนี่ยเขาทำออกมาได้สวยมากนะ คือ ถ้าเอาไปเทียบกับลิโป้นะครับบางคนก็จะบอกว่าลิโป้นะครับบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยฉันใช้เหวินหยางดีกว่านะเพราะว่ามันไม่ขี่ม้า คือบางคนแค่คำว่าแค่โมเดลตรงขี่ม้ากับไม่ขี่ม้านี่ก็สามารถตัดสินใจได้แล้วนะว่าจะเลือกอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของเหวินหยางนะครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งข้อเสียกันบ้างนะครับ สำหรับข้อเสียของเหวินหยางเนี่ยถือเป็นอะไรที่แบบ ทางเกมผิดพลาดมากๆนะครับ ที่ทำออกมาแบบนี้นะ นั่นก็คือ skill อาวุธของเขานั่นเองนะครับ ซึ่งถูกทำมาโดยใช้เฉพาะกลุ่ม เฉพาะกลุ่มยังไงคือมันต้องใช้กับ skill กระจกเท่านั้น คือมันสามารถเจาะกระจกได้นะครับ เจาะกระจกเข้าไปได้ โดยที่ skill กระจกไม่สามารถทำอะไรเหวินหยางได้ แต่ว่ามันก็เป็นการสุ่มนะครับ ไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วอีกส่วนก็คือ skill หมัดอัคคีนะครับของเหวินหยางเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เพราะมันเหมือนเอามาทับกับมังกรอัคคีนะครับ การใช้งานซ้ำซ้อนกัน ถ้าให้ดีควรจะเอา skill buff พื้นไฟเข้ามาจะดีกว่านะครับ อ่ะ และนี่ก็คือ รีวิวขุนพลประจำเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ ร้อนแรงไฟไหม้ทีเดียว นะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวขุนพลอะไรนั้น ก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย